สิบ ประโยคพูดขอบคุณภาษาเยอรมันใช้ในชีวิตประจำวันจำไปฝึกพูดกันได้เลยค่ะทุกคน ประโยคแรก ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ Danke für den Rat หรือเราใช้ในลักษณะที่เป็นการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาใช้ die Beratung Danke für die Beratung ขอบคุณสำหรับเคล็ดลับ หรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ความรู้เล็กๆน้อยๆ เคล็ดลับดีๆ ใช้คำว่า Tipp Danke für den Tipp ขอบคุณสำหรับคำชม Danke für das Kompliment ขอบคุณที่โทรกลับ Danke für den Rückruf ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ดี โมเมนต์ที่ดี เวลาที่สวยงาม Danke für die tolle Zeit หรือเราใช้คำว่า schöne Zeit ก็ได้ Danke für die schöne Zeit ขอบคุณสำหรับข้อมูล เราใช้ Auskunft หรือ Information ก็ได้ Danke für die Auskunft หรือ Danke für die Information หรือพูดสั้นๆ Danke für die Info ขอบคุณนะที่เธอแวะมาเยี่ยมฉัน Danke für deinen Besuch ขอบคุณสำหรับไอเดียดีๆ ไอเดียเจ๋งๆ หรือความคิดดีๆ ความคิดที่ยอดเยี่ยม Danke für die tolle Idee ประโยคปิดท้าย ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนดีๆ สนับสนุน support Danke für die gute Unterstützung ไปลองพูดดูค่ะทุกคน